ปาดผู้ใหญ่ผาน
อิหยังอีก
ข่อยขนลุก
เอา
อุ๋งอิ๋งเว้าคำใดเป็นคำนั้น
เออ
บ่เกินจริงอีหลีแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังก่อนสิเว้ากับ FC แฟนคลับมื้อนี้มาทักทาย FC แฟนคลับก่อน
เอาทักทายล่ะติคือบ่เว้าก่อนแหน่กูอยากฮู้
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิบ่ฟังโดนสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและก็ FC แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn พ่อใหญ่คำผานกับแอดมินน้อย
แต่ว่าที่จริงแล้วมันก็เป็นตาหวายเพิ่นคูเทียอยู่นั่นล่ะ
เป็นหยัง
เอาลูกสาวเป็นตัวอย่างโลด
โอ
อุ๋งอิ๋งเพียนแพ้งยามรับรางวัลจากกัน FC แฟนคลับน้ำพ่อน้ำแม่นี่เพิ่นไหว้คูเทียเด้ให้สองเทียผู้เก่าให้สองเทียก็ไหว้สองเทียเด้
ดูอุ๋งอิ๋งเป็นต้นแบบว่าซั่นเถาะ
แม่น ไหว้ถึงขึ้น ก่อนสิเอาให้ก็ไหว้ รับเอาแล้วก็ไหว้อีกพูดเด้ลูกสาวแล้วเป็นจังไดก็เว้าสู่ฟังเถอะอยากฮู้
แต่ว่า โอ้อยากฮู้แล้วแม่นบ่
เออ
เป็นหยังจังว่าอุ๋งอิ๋งวาจาศักดิ์สิทธิ์พ่อใหญ่ผานแม่นบ่
อืม อืม
เว้าคำใดเป็นคำนั้นถ้าย้อนกลับไปพ่อใหญ่ผาน
เออ
มื้อเช้านี้เฮาเปิดคลิปอีหยังคลิปแรกเนาะพ่อใหญ่ผานเฮาเว้าไปเกี่ยวกับมีเพจ คนลูกทุ่งบ่เพิ่นเว้าเปิดค่าตัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับตัวเลข7หลักพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
รับตัวเลข7หลักค่าตัวที่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าดังเฒ่าแก่น้อยแม่นบ่
อืมอืมอืม
แล้วเป็นจังไดพี่น้องล่าสุดนี่มีคนออกมาย้อนคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่มาขึ้นวงแรกๆพ่อใหญ่ผาน
จำได้บ่
จำได้บ่จำได้บ่
ก็มาถึงแต่ขึ้นแรกๆดอก
ช่วงแรกๆช่วงแรกๆช่วงแรกๆ
ช่วง ช่ วงแรกๆมีคำเว้าหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนได้ยินเบิดถ้าผู้ใดเป็น FC แฟนคลับเพราะว่าเบิ่ง ในช่อง YouTube สิมีหลายๆช่องเพิ่นลงข่าวไปเออ
ก่อนหน้านี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่าจังใดติพ่อใหญ่ผาน
อืม
ค่าโตลา800,000เพิ่นว่า
อืม
ค่าโตลา800,000พุ่นเด้มาแรกๆน้องเว้าแม่นบ่
อืม
ซึ่งตอนนั้นคนก็พากันหัวเราะน้องแม่นบ่
เออไผสิมาจ้าง
ไผสิมาจ้างข่อยจำคือขับข่ายขับค่าคำเว้านี่ข่อยเคยได้เบิ่งอยู่แต่บ่มั่นใจว่าเบิ่งในคลิปช่องใดพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม
บ่มั่นใจว่าเป็นช่องใหญ่ช่องหลักหรือว่าช่องของผู้ใดบ่มั่นใจ แล้วมื้อนี้เป็นจังใดคำเว้าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่เกินจริงแม่นบ่
อืม
รับตัวเลข7หลักทางเพจดังเพิ่นได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วพี่น้องสำหรับตัวเลข7หลักเนาะแต่สิเป็น เลขใดเฮาบ่ฟันธงแต่ที่แน่ๆคือ7หลักนี่มาแน่นอนนอนมาว่าซั่นเถาะ
อืม ก็คือล้านขึ้นแน่นอน
ล้านขึ้นแน่นอน
บัดที่นี่ป๊าดโธ่ ก็เหลือเสืออยู่เด้เนาะคำเว้าของนางเนาะ
ค่ะ
คือว่าเป็นจริงอีหลีเป็นจริงเบิดคูแนว
ค่ะ
เออนั่นล่ะแล้ว เด็กน้อยผู้นี้
จังใด
ก็คือเว้าตลอดว่าบ่เป็นคนธรรมดาบางคนเอิ้นน้องว่าเจ้านางน้อยเมืองศรีพุ่นเด้
ค่ะ คือจังมีผู้ใช้
เออ
Facebook FC พ่อท่านนี้เนาะเพิ่นได้มีการเว้าฮอดเว้าถึงขออนุญาตคุณชัดชัยสุวรรณะเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม อืมอืม
ค่าโตลา800,000พุ่นเด้มาแรกๆน้องเว้าคนขำทั้งวงเพิ่นว่า
อืม
ไผสิมาจ้างอีหลา800,000เพิ่นว่า
อืม
บ่แม่นดาราดังๆพะนะคำเว้าของนางเป็นจริงเหลือเชื่อรับ7หลักหลักล้านพ่อใหญ่ผาน
อืม
มากกว่า800,000อีกแม่นบ่
อืม
สาวน้อยมหัศจรรย์คนหมานเจ้านางน้อยเพิ่นว่า FC พอท่านนี้เพิ่นว่าซูเปอร์สตาร์หมอลำคนแรกที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ต่อไปนี่ข่อยคงได้กินสาหร่ายแท่งเข่าเห็นรูปอีหลาละอดซื้อบ่ได้แน่นอนเพิ่นว่าตอนไปเซเว่นเฒ่าแก่น้อยจ้างไปไลฟ์สดครั้งละ100,000
อืม อืม
1ชั่วโมงสินค้าเกลี้ยงเพิ่นว่า
โอ้โฮ
รอบแรกคงคิดว่าฟลุกบ่
อืม
รอบสองเอาไม้เกลี้ยงอีกจับเป็นพรีเซนเตอร์เลยขนาดดาราดังๆเขายังบ่ได้เคืองลงท้ายด้วยฮ่าฮ่าฮ่าอันนี้ก็ต้อง
<chuckles> ข้อยมักหม้องใดรู้บ่
จั่งใด
ข้อยคิดคือกันเลย ข้อยมักหม้องกินสาหร่ายแทนข้าวนี่ล่ะ
กินสาหร่ายแทนข้าว
เออ
บา
ได้ใจข้อยอีหลีว่ะ
ด บัดนี้เฮาสิบ่ได้เป็นญี่ปุ่นเหมือนซะบอกพ่อใหญ่ผาน
ไปบอกแม่เจ้าเลย
ว่าจั่งใด
เช้าออกไปเบิ่งนา
เป็นหยัง
จ่มตั้งแต่เช้าๆพู้นเข้าห้างเข้าห้างสิหว่านใหม่
เออ เออ
บอกเลาเลยว่าข้อยสิกินสาหร่าย
โอ้บ่กินข้าวแล้ว
<chuckles> บ่
สิกินสาหร่ายแทนข้าวโอ้โฮ
แม่น ข้อยยังเป็นเบาหวานอยู่ ข้าวเหนียวน้ำตาลหลาย
ข้าวเหนียวน้ำตาลหลาย
แม่น
กินสาหร่ายเอาแม่นบ่
อืม
นั่นล่ะพี่น้องต่อไปนี้เฮาก็ท่าเบิ่งเนาะสำหรับการตลาดของ สินค้าตัวนี้เถ้าแก่น้อยพ่อใหญ่ผานเชื่อว่าโอ้โฮเกินต้านอีหลีแม่นบ่
อืม อืม
เกินต้านอีหลี
ถือว่ามองบ่ผิดดอกแล้วก็เลือกบ่ผิดที่เอา
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเพิ่นบ่ได้คิด แบบว่าปุ๊บปั๊บดอก
อืม
เออเพิ่นก็สิเห็นแล้วล่ะเออว่าน้องนี่ เป็นจั่งใดจั่งซี้นะเพิ่นต้องมีบริษัทระดับนี้เพิ่นต้องมีการตลาดเด้เออมีการตลาดมี
อืม
นักวิเคราะห์พู้นเด้
ค่ะ
เออแล้วเลือกอุ๋งอิ๋งนี่ โอ้ อันนี้คือถือว่าเป็นแบรนด์แรกๆเด้เออที่เลือกเอาอุ๋งอิ๋งพรีเซนเตอร์ต่อไปนี่ผมเชื่อว่าค่าตัวน้องสิขยับขึ้นอีกขยับขึ้นอีก
ค่ะ
ด้วยความว่าเป็นมหาชน
อืม
เออถ้าเบิ่งอีหลี
อืม
แล้วก็เว้าไว้แต่ใดเท่าใดก่อนที่สิมี เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกๆพุ่นซ้ำ
ว่าจั่งใด
อุ๋งอิ๋งถ้าเบิ่งเด้อข้อยนี่ล่ะเว้าผู้หนึ่งล่ะ
อืม
ถ้าจับตาเด้อ FC แฟนคลับเด้อพ่อแม่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผมเชื่อว่าน้องสิได้เป็นพรีเซนเตอร์ แบรนด์สินค้าใหญ่ๆเลยล่ะแล้วมื้อนี้ก็มาถึงแล้ว
อืม
เถ้าแก่น้อยนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำเลยล่ะเออ
ค่ะ
ระดับ global พู้นน่ะ
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะดีใจนำลูกนำเต้าสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่นว่านี่ล่ะบุญสำคัญพ่อลูกคู่บุญอีหลี
อืม อืม
คือพ่อตั้งแต่มาพบมาพ้อกันก็มีตั้งแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นดีใจนำผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ลูกได้เต้าดีดีใจนำน้องอุ๋งอิ๋งได้ผู้นำที่ดีจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ผาน
อืม อืม แม่น
แล้วคือจั่งพ่อใหญ่คำผานว่าเนาะสำหรับสินค้าแบรนด์ใหญ่ๆจั่งซี้แหมถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลก
อืม
การที่เพิ่นสิเลือกผู้ใดเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้าของเพิ่นนี่ป๊าดพ่อใหญ่เพิ่นมองขาดเด้ด้วยประสบการณ์ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของเพิ่นเนาะ
อืม อืม
แล้วเป็นหยังจั่งต้องมาเอาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นพรีเซนเตอร์ แม่นบ่
อืม
อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
อืม
อ้าวนั่นล่ะพี่น้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้เรียกว่าแรง แรงอีหลี แรงเกินต้านบ่มีคำใดสิมาเทียบได้พ่อใหญ่ผาน
จักหน่อยสิเห็นอุ๋งอิ๋งนี่อยู่ทั่วทีปทั่วแดนเด้
ค่ะ เอาแนวใดจังหวะสั่น
ว้ายเดี๋ยวนี้ก็เห็นอยู่นำเซเว่นนำห้างสรรพสินค้านำร้านค้าขายของชำโชห่วยทั่วไป
อ๋อ อืม
เออ ต่อไปนี่บ่เฉพาะสาหร่ายน้อยค่อยว่าเฒ่าแก่น้อย
จั่งใด
ต่อไปนี่ถูสบู่ก็สิแม่นเห็นรูปอุ๋งอิ๋งอีกเด้อ
อ๋อ
แฟ่ซ่าก็สิอุ๋งอิ๋งบ่จังซี่แหม
อื มๆๆ
เอออันนั่นอันนี้โอ้ยสมปงสมปี
อ้าว
สัตว์ตัว
อ้าวจั่งซั้นล่ะพ่อใหญ่คำผานแล้วมื้อนี้วันที่เท่าใดพ่อใหญ่ผาน
ดีใจน้ำลูกน้ำเต้า วันนี้วันที่26
มื้อนี้วันที่26ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วเด้บัดทีนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่
อืม
ค่ำคืนนี้ที่ปราจีนบุรีพี่น้องถือว่าเป็นคืนสุดท้ายที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิทำการแสดงสำหรับฤดูกาลนี้
อืม
27 28เพิ่นก็สิได้มีการซ้อมปิดวงเนาะวันที่29กะจังมาพบมาพ้อกันสำหรับ
อืม
FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้หลายๆคนบ่สิเป็นยูทูบเบอร์ช่องต่างๆFC
อืม
แฟนคลับตอนนี้คือว่าแอดมินน้อยเลื่อนไปในหน้าเฟซเห็นหลายๆคนมีการนัดแนะกันแล้วพ้อกันอยู่หม่องหันนัดพ้อกันอยู่หม่องนี้จังซี่แหมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ
อืม
FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เขามาติดตาม Facebook ของแอดมินน้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีหลีจากใจ
อืม ถือว่าเป็นเกียรติพี่น้องเป็นเกียรติหลาย
ค่ะ
เออนั่นล่ะแล้วมื้อแลงฝากไปถึงน้องแดนเซอร์น่ะแน่
น้องแดนเซอร์
<coughs> น้องแดนเซอร์ที่จ้างสาวน้อยมื้อแลงนี่
สิมาเอิ้นน้องแดนเซอร์จังใดต้องเจ้าต้องเอิ้นว่าแม่เจ้าภาพ
โอ้โอ้
โอ้ย
แม่จังได๋บ่แม่นนั่น
เว้าอีหยังบ่ให้เกียรติให้ศรีเพิ่น
น้องเจ้าภาพมื้อแลงนี่บ่ต้องขึ้นไปเต้นนำหมู่ก็ได้เด้อ
เป็นจังใด
เออเอาจักเทื่อหนึ่งให้มันปูสาดนั่งเบิ่งหมู่เต้นเบิ่งกันน่ะ
เจ้าคิดว่าเราสินั่งติดอยู่บ่ <laughs> เจ้าคิดว่าเราสินั่งติดอยู่บ่
ฮะ เออก็จังก็สิ
ก็สิเปลี่ยนการเต้นจากบนเวทีมาเต้นอยู่ด้านล่างเวทีข้อยเชื่อว่าเราบ่นั่งอยู่ซื่อแท้แน่นอน
อืม อืม สเต็ปเดิม
สเต็ปเดิม
เอา มันอยู่ใน DNA ล่ะเด้
แม่นบ่
เอออีหลีพ่อตะมาปึ๊บนี่หมู่เต้นท่าใดเราก็สิไปท่านั้นคือกันล่ะ
อืม
แต่จังซี่แหมเนาะ
อืม เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเราก็สิไปเบิ่งบรรยากาศทางช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอัปเดตเนาะตอนนี้บรรยากาศไปฮอดไสแล้วจั่งซี้แต่ว่า
โอ้ แม่นเอ้า ย้ำอีกครั้งก่อนสิจากลาพี่น้องย้ำอีกครั้งปิดฤดูกาลวันที่เท่าไหร่
ค่ะ ย้ำหยัง 29มิถุนาพี่น้อง
มื้อนี้วันที่
วันนี้วันที่26
27 28สาวน้อยกลับมาซ้อมโชว์ปิดฤดูกาล29ไปพ้อกัน
ค่ะ อืม
เสียว่าข่อยสิออกตอนสวยอยู่ดอก โอ้ยตอนเช้าอยู่
เป็นหยัง
<laughs> สิออกประมาณจักจังหันแล้วเนาะเฮาจังไปเลยเนาะ
อ๋ออ้าว
อืม
จั่งซั้นล่ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่นำมาฝากพี่ตอนน้องสำหรับมื้อนี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม อืม สวัสดีครับไปหาย้อมผมมาเลยเด้อ